หมอกลงจัด สวยมากเลย นี่ครับวันนี้เราก็ทำเมนูอาหารเป็น บาร์บีคิวนะฮะ คือเจ๊กำลังพ่นไฟ อันนี้โอ้โหเนื้อเยอะมากเลย เรากินหมูกระทะดีกว่า
แล้วไอ้คมไม่อยู่คมไม่อยู่กับมี่เหรอ
2 กิโลคงไม่ได้อยู่ฮะ ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนเจียงฮายนะครับหลังจาก EP ที่1นะฮะที่เรานะครับขึ้นขับรถขับภูชี้ฟ้าออกจากบ้านมานะครับตอนนี้เราก็มาถึงนะฮะ EP ที่2แล้วนะครับเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขึ้นสู่ยอดภูชี้ฟ้านะครับช่วงเวลาตอนเย็นนะเพราะว่าผมก็ไม่เคยขึ้นตอนเย็นเหมือนกันเพราะว่า ขึ้นแต่ช่วงเช้านะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะพาไปชมว่าถ้าเราขึ้นช่วงเย็นเนี่ยมันจะเป็นบรรยากาศแบบไหนนะครับผม เดี๋ยวเราต้องลงทะเบียนกันก่อนนะครับเพื่อที่จะขึ้นไป จุดชม ภูชี้ฟ้านะฮะ เข้าอุทยานก็ต้องเสียเงินเขานะครับผม เริ่มจะขึ้นเหรอ วันนี้มีพี่ๆนะครับ พันทิปนะฮะ มาร่วมแจมด้วยนะครับตามตูดกันมานี่เลยนะครับ น่าจะมาจากต่างจังหวัดนะครับโอ้ยดูทะเลหมอก โอ้ จุดชมวิวนะครับ จุดชมวิวเฉยๆนะครับ เรามุ่งหน้าสู่ข้างบนนะครับ ตอนนี้เวลา 16:40 น.นะฮะอุณหภูมิตอนนี้ลดเหลือ 23 องศานะครับ เริ่มที่จะอากาศเย็นมากเลยนะครับ โอ้เย็นฮะ นี่เรามาถึงลานจอดรถแล้วนะครับ ลานจอดรถ เพื่อที่เราจะขึ้นไปภูชี้ฟ้านะครับ อันหน้าออกเนาะจอดตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นตรงนี้นะครับ มีนักท่องเที่ยวนะครับขึ้นมาชม เยอะกับเราด้วยนะครับ นี่น่าจะเป็นต่างชาตินะ อุ้ยหนาว ครั้งแรกเหมือนกันนะฮะครั้งแรกที่มาภูชี้ฟ้าน่าจะขึ้นภูตอนเย็น <laughs> ไม่เคยขึ้นปกติขึ้นแต่ตอนเช้าดูฮะ โอ้โหหมอกลงจัด อุ้ยสวยมากเลย
ก็สวยนะ
นี่ผมถ่ายให้ละขอบคุณครับ
ครับ ก็ถือว่าได้บรรยากาศเดินท่ามกลางหมอกนะ
โอ้โหดู
ยอด เราเซฟภาพ
โอ้โหไม่เคยครั้งแรกเหมือนกันนะขึ้นภูตอนเย็นเนี่ย ปกติขึ้นตอนเช้าไง ดูฮะ เหนื่อย แป๊บเดียวเหนื่อยแล้วว่ะ ครั้งแรกกับการขึ้น ยอดภูชี้ฟ้านะครับ ยอดภูชี้ฟ้าที่ขึ้นตอนเย็นปกติขึ้นแต่ตอนเช้านะครับ อันนี้บรรยากาศ ตรงยอดภูนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ 5 โมงเย็นกว่าแล้วนะครับ อันนี้เป็นหมอกนะฮะ หมอกจาก ฝนตก เมื่อกี้ฝนปล่อยๆไปรอบหนึ่งนะครับระหว่างทาง อันนี้เสียงเหนื่อยนะ เหนื่อย ไม่คิดไม่น่าจะเห็นวิวข้างล่างนะครับ เพราะว่าหมอกน่าจะปกคลุมหมดฟ้าปิด
ใช่ค่ะ
นี่ครับอันนี้ก็วิวตรงผาสิงห์นะฮะพอดีว่าฟ้าปิดหมดไม่เห็นอะไรสักอย่าง
อืม
บรรยากาศดีมากครับอากาศเย็น ตอนแรกนี่เราจะไม่มีนักท่องเที่ยวนะฮะขึ้นมาตอนเย็น ปรากฏว่านักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ ไป ต่ออีกนิดเดียว ห้ามออกจากแนวเขตโดยเด็ดขาด นี่ครับ ผาสิงห์ เรามาถึง ตรงปลายของยอดภูชี้ฟ้าแล้วนะ นี่
สไลเดอร์ลงละ
ดู ไม่เห็นอะไรเลยสักอย่างนะครับท่านผู้ชม ดู ครั้งแรกกับการขึ้นยอดภูชี้ฟ้านะครับช่วงตอนเย็นนะครับตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นนะครับผม เมื่อกี้เจอกลุ่มเพื่อนๆนะครับพี่ๆนะมาจากระยองนะครับประมาณ 2-3 กลุ่มนะครับถามว่ามาจากไหนจากระยองทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วพี่เขาก็ถามผมมาจากไหนบอกมาจากเชียงรายอิจฉานะอะไรประมาณนี้ผมบอกผมก็ขึ้นครั้งแรกเหมือนกัน10 ปีแล้วมาตลอดนะฮะ แต่ไม่ขึ้นเลยนะเพิ่งมาขึ้นตอนนี้นะครับ โอ้ย อ้าว
ชิวๆเป็นไงบ้างโอม
สบายครับสบาย โอ้โห บูขอพี่ซี่ ขอถ่ายรูปให้บูหน่อยนี่กล้องพี่สวยอะ
กล้องพี่อาร์ตอย่างเทพเลย
เหรอเออกล้องพี่อาร์ตก็ได้เหรอ
ไหนไปสิมาถ่ายให้ ซูมหรือยังเมื่อกี้ดูหรือยังกล้องรูป
ไม่ได้ซูมไม่ได้ดูผ่าน
นี่
โอ้โห
ของเจ๊เขาสวย
ของเจ๊ก็สวยอ่ะ
เพิ่งซื้อใหม่อัลตร้า43
อันนี้ในรอบ10 ปีได้ขึ้นมาปลาย <laughs> มาทุกปีเลยไม่เคยขึ้นเลย เนี่ยถึงแล้วนะฮะประเทศไทย
มาไปถ่ายรูปให้มา
ดูยังทำไม ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับ
กลัวแล้ว กลัวแล้วค่ะ
หลังจากที่พวกเรานะครับพิชิตยอดภูชี้ฟ้าช่วงเวลาตอนเย็นกันแล้วนะครับ กว่าจะขึ้นมาได้ก็ทุลักทุเลกันโดยทีเดียวนะฮะเพราะว่าทั้งอากาศน้อยและก็ความเหนื่อยด้วยนะครับ หลังจากนี้นะครับพวกเราจะลงนะครับไปที่ภูชี้ดาวนะครับ แล้วก็เข้าไปเช็คอินที่พักที่เราได้จองไว้นะครับ เป็นที่พักสุดชิคๆเลยนะฮะเพราะว่ามีทะเลหมอก
ตอนนี้เราก็ลงมาจาก ยอดดอยภูชี้ฟ้าแล้วนะครับ
วิวสวยภูเขาแบบ
จุดชมวิวแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูว่าเขา
สวยงามมากตรงหน้าเต็นท์พวกเราเลยนะครับ
เข้าที่พักก่อน
เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมทุกท่านเข้าไปชมนะครับผม
ทีนี้ ตอนเช้านะครับ เราจะ ขึ้นไปดู วิวทะเลหมอกจุดชมวิวผาตั้งนะครับว่ามันจะสวย ท้องฟ้ามืดไปเหมือนกันนะครับเนี่ย ดูฝนตกข้างหน้านู่นครับ อันนี้ฝนตกนะฮะ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขอ นะครับแจกแจงนะครับ ของต่างๆนะครับ เข้าที่เข้าทางก่อนนะครับ เพราะว่า ระหว่างที่ เดินทางฝนตกนะครับทำให้พื้นมันเปียกมากเลยตอนนี้ฮะดูครับ ใต้เต็นท์ก็ค่อนข้างที่จะแฉะนะครับ นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมของก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปทำกับข้าวกินนะฮะ ดูนะครับนี่ฮะ โอ้โห วันนี้มีเมนูต้มไก่กับไก่หลงดอยนะ วันนี้จ่าตามมาด้วย <laughs> ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่ออกมาตอนเช้าพร้อมกัน <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเตรียมตัวก่อนนะครับ นี่ครับ วันนี้เราก็ทำเมนูอาหารเป็น
ทำก่อนไหมเดี๋ยวก็ถ่ายก็ได้นะ
บาร์บีคิวนะฮะ
หิว
คือเจ๊กำลังพ่นไฟ
พ่นไฟ
อันนี้โอ้โหเนื้อเยอะมากเลย เรากินหมูกระทะดีกว่า
แล้วไอ้คมไม่อยู่คมไม่อยู่กลุ่มนี้เหรอ
2 กิโล
คงไม่ได้อยู่ฮะ จ่าก็มานะครับจ่าพายนะฮะบอกตาด้วยกันก็ไม่มานะครับ ครับผม
มีคมอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตทำกับข้าวนะครับ
มีคมอ่ะ เออโอเค
ทำกับข้าวแล้วก็
นี่ว่าบอกคม
ทานอาหารมื้อเย็นกันก่อนนะครับ ก็ขอ ปิดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้านะครับไปก่อนนะครับ
ตอนเช้าแน่เลย
อรุณสวัสดิ์กับเช้าวันใหม่นะครับ กับวันที่2ของการเดินทางนะครับผม วันนี้เช้านี้อยู่ที่ เส้นภูชีดาวนะครับ ก็ไม่ได้ขึ้นไปตรงภูชีดาวนะฮะเพราะว่า ท้องเสียซะก่อนนะครับ แต่ก็ยังมีวิวสวยๆที่อยู่หน้าเต็นท์ของเรานะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะฮะ
นี่ครับผม ก็ยังมี ทะเลหมอกอยู่นะครับ พอให้สวยงามนะครับผม วันนี้ก็เวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับ ภูชี้ดาวนะครับลานวิวสกายดาวนะครับบริการที่พักและลานกางเต็นท์นะครับก็ สามารถนะครับติดต่อมาได้นะครับ ก็จะติดถนนแบบนี้เลยนะครับที่พักก็ สบายๆมีที่จอดรถให้นะครับ ก็จะติดถนนเส้นหลักที่เราวิ่งจากภูชี้ฟ้าจะไปภูชี้ดาวเลยนะครับ ลานจอดรถ กว้างครับสะดวกสบายเนาะ แล้วก็จะจอดอยู่ต่างเต็นท์อย่างนี้เลยนะฮะ ครับผม ข้างล่างก็จะมีโซนข้างบนกับข้างล่างนะครับ นะฮะ เดี๋ยวหลังวิว อันนี้ก็จะเป็นโซนข้างล่างครับ โซนข้างล่างก็จะวิวแบบ ติดเชิงข้างล่างนิดนึงนะฮะ ห้องน้ำสะอาดครับบอกได้เลยว่า เป็นที่พักที่ประทับใจที่สุดห้องน้ำสะอาดมาก นะครับ นะฮะ หน้าเต็นท์ก็จะมีวิวทะเลหมอกแบบนี้เลยนะครับต้อง ขออภัยด้วยนะเสียงผมไม่ค่อยมีนะเป็นหวัดด้วยนะ เจออากาศเย็นนะครับ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านห้องน้ำผู้ชายนะครับ ห้องน้ำมี3ห้องครับมีอาบน้ำครับผมนี่ฮะ สะอาดจริงๆบอกได้เลยนะครับ สะดวกสบายมีห้องน้ำติดที่พักนะฮะ นี่ฮะ ก็ท่านใดสนใจมาพักเส้นภูชี้ดาวก็ ติดต่อ ตามที่ผม นะครับ ได้นำเสนอไปได้นะครับเจ้าของใจดีครับน่ารักครับ ดึกดื่นค่ำคืน ของขาดอาหารขาดเครื่องดื่มขาด ออกไปซื้อให้ได้นะ ใจดีมากเลย
นะครับหลังจากนี้นะครับเราจะเดินทางกันนะครับไปที่
บอกว่าเป็นยูทูบเบอร์ขนาดขึ้นข้างบนแกยังไม่ขึ้นเลย
ดอยผาตั้งนะครับ เราจะเดินทางกันต่อวันนี้อีกยาวๆเลยนะฮะน่าจะทะลุออกเชียงแสนนู่นนะครับผม ไม่ลืมอะไรแล้วเนาะ
ไอ้ครับ เร็วผมได้ เอาอะไรก็จะหาอีกรอบหนึ่งละทุกทริปเลยมึงนี่
ไปแล้วเนอะ ไปแล้วครับเดี๋ยวมาใหม่มาใหม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านผาตั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะบ้านผาตั้งกันสักครู่หนึ่งนะฮะแวะถ่ายรูปนะครับ แวะเช็คอินนิดนึงนะฮะ โอ้นี่ข้างใต้นี่เรียกว่าขอแวะตรงนี้นี่หว่า นี่ไง โอ้วิวตรงนี้ก็สวยอยู่นะไล่ภูอิงฟ้า นี่เดี๋ยวแวะกินโอ้ย อาหาร กันสักครู่หนึ่งนะฮะ มีกาแฟแบบดริฟนะครับผม
คาโดดำๆนี่พันธุ์อะไรอะครับ
อ๋อมันพันธุ์พื้นเมืองครับ
อร่อยอันนี้กับอันนั้นอร่อยอันไหนอร่อยกว่า
อ๋ออันนี้ครับนี่เพราะมัน
อะโวคาโด โว
อันนี้ไก่พันธุ์เนี่ย
อ๋ออะโวคาโดอ่ะ
บุตรติดไก่พันธุ์
ดูวิวครับท่านผู้ชม ดูฮะ โอ้โหนี่สวยนะเนี่ยไม่เคยแวะเลย
สวยกับแฟนแกไหม
นะฮะมาก <laughs> เราก็มาอยู่ตรงทางขึ้นของผาตั้งแล้วนะครับผม นะฮะ เราจะเลี้ยวขวา ขึ้นเลยฮะเดี๋ยวตามผมถ่าย ครับตอนนี้เราก็มาถึง ดอยผาตั้งแล้วนะครับ ดอยผาตั้งก็จะมีนะครับร้านค้าขายทั่วไปนะฮะ นี่ฮะแล้วก็ จุดชมวิวนะครับมันจะขึ้นทางนี้นะครับขึ้นไปทางนี้เนาะครับ เป็นประตูผา รักแห่งขุนเขาอะไรประมาณนี้ฮะ ก็จะเดินไปจุดชมวิวข้างหน้านะครับ
มื้อเที่ยงร้านอาหารจีนยูนานนะครับ ก็ เมนูต่างๆนะครับ เป็นของจีนยูนานแท่งทั้งแท้เลยขนาดแม่ค้าไม่ขายนะ เจ้าของเป็นคนจีนพูดไทยไม่ค่อยได้นะ <laughs> เนี่ย เมนูก็
นาน
ไม่แพงนะครับ นี่ มีมันโถด้วยนะครับ มีเกี๊ยวซ่า อันนี้ปลาท่องโกนะครับ ไม่ใช่หมูกรอบนะครับ <laughs> ดูร้าน มันโถครับแป้ง มาแล้วครับมาแล้ว
มีเนื้อหนาน มีเนื้อหนาน
ได้เลยครับ มีเหลืองครับมี
บะหมี่น้ำ
พอ
บะหมี่น้ำค่ะ
มันมีน้ำมันมีน้ำ
โอเค
ของเธอเหรอ
ใช่หมูค่ะ
มีน้
น่าจะหมูหรือว่าเนื้อ
เนื้อ
เนื้อพี่
ลองกิน
麻辣，米娘麻辣
ครับ
麻辣神
มาล่าครับ
啊，米
มาล่านี่มาล่า
อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา รออะไรล่ะครับ กดเลยสิ กดเลย